อ้าว สวยแล้ว โอเค โอเคตายหมดแล้ว เติม UC คิดถึง GasTopUp เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ LINE @gastopup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ตอนนี้นะครับทาง GasTopUp ก็ได้มีโปรโมชั่น UC ยิ่งเติมมากยิ่งคุ้มมาก และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย วันนี้ก็มาอยู่ในแผนที่รีวิกกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมกด 1 vs 4 มาอีกแล้วนะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบคลิปแนวๆนี้กันนะครับผมหวังว่าจะชอบอ่ะนะก็คือผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมย้ายมาเล่นใน iPad เนี่ยคนดูก็ลดลงค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ขอบคุณคนที่ยังดูอยู่แล้วก็ติดตามอยู่นะครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมคือเปิดมาแล้วได้ UMP เนี่ยเป็นอะไรที่แบบถือว่าโอเคมากนะครับ มีคนมาตรงเราแล้วนะ ตาเอ ตาเอพ่อหนุ่ม ตาเอเฮ้ยไม่ตาย เฮ้ย ซ้ำนานไม่ดีซ้ำนานไม่ดีถอยก่อน ถอยก่อน เฮ้ยเขาไม่ตายได้ไงอ่ะ ระวังโดนหลังด้วยนะครับถ้าเราเล่นตรงนี้นานนะ เฮ้ย หวัดดีพ่อหนุ่ม หวัดดีพ่อหนุ่ม ผมไม่คิดว่าข้างหน้าจะมีนะ แต่เราไปเลยก็ได้ โอเคมีนะครับ เนตไปก่อน กำเนิดไป น่าจะน็อกนะตัวเนี้ย ไม่น็อกไม่เป็นไร อ้าว อ้าวใครเนี่ย แล้วเขาแบบมานอนโล่งๆอยู่เลย <laughs> โดนไปสิ เฮ้ยฝั่งขวามานะครับ เราอยากจะเก็บไอ้นี่มากเลยแต่เราไม่มีสลิงอ่ะเดี๋ยวเราต้องหาสลิงก่อนเฮ้ยนี่ไง มาแล้ว มาแล้วได้สลิงแล้วไปแล้วไปเก็บตัวหลังคาก่อน แปะเฮ้ยโอเค เราเก็บของเก็บกระสุนโอ้โหเขาไม่มีปืนนี่ว่าเรากลัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยสวยแล้ว สวยแล้ว โอเค น็อก มีบ้านข้างหน้า โอ้ยใต้เรา โอ้ยไม่น็อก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  เจ็บมาก เรามาเล่นแถวๆนี้ก่อน ออกแล้ว ต่อต้นไม้ปะให้เดา เราแบบมีไฟอยู่นะใจเย็น เอ้าน็อกไฟ <laughs> เออไอ้ดม เอ้า มีตัวไกลๆอยู่นะครับใจเย็นนะเหมือนตรงนี้เนี่ยจะเคลียร์ละ ไปเข้าวงเลยดีกว่า ไอ้ตรงหลังคาเดี๋ยวเราไปขึ้นหลังคาตึกเขียวดีกว่าเนาะ นี่ไงนี่ไง ฝั่งซ้ายก็มีเหรอ อ๋อเป็นบอทนะครับไปยิงบอทก่อนดีกว่า เอาคิวก่อน โอเค แล้วก็ไปตีในเมืองเลยเพราะว่าในเมืองอ่ะเมื่อกี้มีนะครับมีเสียงเท้าเอ้ยไม่ใช่มีเสียงเท้าเลยมีเสียงปืนอยู่ อยู่ตรงไหนอ่ะ ถ้าผมขึ้นหลังคาไปผมจะโดนไหม ผมคิดว่าไม่น่านะโอ้โหชัดเจนเลย ชัดเจนเลยครับ ขึ้นเลยอย่างเงี้ยขึ้น ปั๊มยาก่อนเอาให้เต็มนะบัฟน้ำให้เต็มนะครับ เหมือนด้านในอ่ะจะมีแค่ตัวเดียวแต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันมีตรงไหนอีก โอ้ยบนเขา เดี๋ยวรอข้างเฮ้ย โอเคเนาะ เหมือนจะมีอีกนะครับไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้เพิ่งมาเติมเมื่อกี้นะครับ นี่ไงใช่ในบ้านเดี๋ยวผมว่าเอาเลยดีกว่า โอเคตายหมดแล้วเกือบเหมือนกัน คือผมว่าเล่นคนเดียวแบบนี้เนี่ยเวลาเก็บแรงมันก็โอเคอยู่นะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะบวกเยอะอยู่นะถ้าแบบได้ยิงเยอะๆนะครับสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยากเก็บแรงอะไรเงี้ย คือแบบยิงเยอะๆครับแรงบวกเยอะแน่นอนนะ โอ้ยสิงโตด้านหลังเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว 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 โอ้ยแล้วผมสิงโตไปชนนะ เขายิงกันอยู่นะ
I got supplies.
เฮ้ยผมว่า timing เนี้ย ผมว่าจังหวะนี้นะ ผมว่าจังหวะนี้นะแจมได้คนดูเชื่อผมไหมผมว่าจังหวะนี้แจมได้ ผมว่าจังหวะนี้แจมได้ไป จังหวะนี้แจมได้ ถ้าเขาไม่เห็นเราก่อนนะ อาจจะได้กู้ของนะครับอาจจะได้กู้สลิงกลับมานะแต่สิงโตก็คือน่าจะมองเท่งไปแล้วโดนไปหมดแล้วเฮ้ยใช่ไหม ผมไม่ใช่ สิงโตซ้ายมือนะครับใจเย็น ตีเดิม ให้เขาไปก่อน ด้านหลังด้านหลังด้านหลังไปที่ โอ้ไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อก ขอคิ้วหน่อยโอ้ไม่ได้แล้ว เขายิงหลังเราอะเขายิงหลังเราอะ เฮ้ย ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็รอติดตามก็ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ